เห็นบอกว่าทึ่งมากๆกับการแสดงของน้องเจ้าคุณ
โหทึ่งทึ่งมากๆ
เป็นยังไง
คือทุกครั้งที่น้องร้องไห้เนี่ยผมจะคือการร้องไห้มันใช้พลังงานเยอะพี่รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็ใช้อารมณ์มากๆอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงความรู้สึกน้องเขาด้วยการถามว่าเหนื่อยไหม
ค่ะ
อืม
อืมอืม
เป็นไหมเจ็บมากไหมแบบเสียใจมากไหมอะไรแบบแซดมากไหมแต่
อ่า
ค่ะ
สิ่งที่น้องตอบผมมา น้องบอกว่าไม่เป็นไรครับ แล้วก็ยิ้มผมสนุกดีครับพี่ตี
ฮะ
เออคือเราอะเรากลัวน้องดิ่งแบบ
ใช่เรากลัวน้องดิ่ง
เออเออเออ
อิน
กลัวน้องเจอแบบเรื่องราวของตัวละครมันค่อนข้างจะหนักอะไรเงี้ยเรากลัว
เออเออเออ
หนัก
น้องแบบแบบรับเรื่องนี้ไปแล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยแต่
เออเออ
อ่า
พอเราคุยกันจริง ๆ แล้วอ่ะน้องบอกผมไม่เป็นไรเลย ผมสบายมาก
แยกได้
ผมสนุกมากกับการได้เป็นปนดผมสนุกมากกับการที่ผมได้ร้องไห้
โอ้
ผมสนุกมากกับการที่ผมได้แสดงศิลปะการแสดงให้คนได้ดูอะไรเงี้ย
ฮะ
โอ้โห
ปนดปนดอายุเท่าไหร่นะแป๊บนึง
เจ้าคุณ
สิบเอ็ด
สิบ
เจ้าคุณ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เอ็ดเออเจ้าคุณ
เอ็ด
เจ้าคุณเจ้าคุณสิบเอ็ดครับสิบเอ็ด
เฮ้ย
เออแล้วเหมือน
มืออาชีพนะ
ใช่มืออาชีพเหมือนที่ตีเล่าว่าอย่างฉากที่ไปเยี่ยมพ่อเนี่ยจริงๆคือมันอุปสรรคเยอะ
มืออาชีพมาก ครับ โห
ใช่ไหมฮะ
มากในบรรยากาศการถ่ายทำ
อุปสรรคเยอะเยอะมากคืออย่างพูดถึงพี่ชาคริตก่อนเลยคือ
ครับ
อืม
ทรงผมพี่ชาคริตเนี่ยก็ต้องทำใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วใส่
อืม
อืม
วิกหรืออะไรเงี้ยแล้วก็กลบด้วย makeup อะไรต่างๆนานา
อืม
ทั้งร้อนเหงื่ออับด้วยบท
อืม
dialogue ที่ยาว แล้ววิธีการถ่ายที่แบบอยู่คนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องแบบจริง ๆนะครับต้องแบบเขาเรียกว่าดี respect เคารพจริง ๆ แบบ
อืม
ครับ
พวกพี่น้อง
ชื่นชม
อืม
ต้องชื่นชมจริงสามคนนั้นคือเก่งมากๆที่
อืม
พาคุณผู้ชมไปรับรู้ถึงเรื่องราวตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้จุดจบรู้ถึงผลสรุปไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
ถ้าไม่ทำแบบนั้นรู้ถ้ารู้อย่างนี้ก็คงไม่เป็นอย่างนี้อะไร
อ่
เออเออ
อย่างเงี้ย
าเพราะว่าจริง
เออเออใช่ใช่
คือคุณแอฟได้ลงในอินสตาแกรมของตัวเองเหมือนกันว่าเออเนี่ยคือเราต้องใช้ชีวิตครอบครัวกันอย่างแบบมีสตินะ
ใช่ครับ
ว่าถ้าเราจะตัดสินใจอะไรไปแล้วอ่ะ
ใช่
มันมันมันพลาดไปแล้วอ่ะมันกลับมาแก้ไขไม่ได้
ใช่ครับแล้วมันมันมันเวลาสิ่งที่มันสูญเสียไปแล้วอ่ะ
อืม
มันไม่สามารถมาแก้ไขหรือย้อนกลับคืนมาให้เราได้อีกครั้ง
อืม